นี่ไงอินทรีเนี่ย โดนแล้วหน่อย เนี่ยเต็มปากเลย เต็มสามทางเลย
ล่ะ
เฮ้ยปอน ไอ้เหี้ยกันสองตัวเลย นี่ครับเพื่อนๆยามเช้าครับ มากับพี่หมูฮะ มาวัดแห้วนะฮะวันนี้ มีเวลาตกอยู่นิดเดียว เผื่อเพื่อนๆคิดถึงครับผมกลับมาแล้วนะฮะสะพานชะอำครับ มาตกไปหายคิดถึงนะฮะ ไม่รู้จะมีปลาหรือเปล่านะ เดินไปก่อน <coughs> นี่ครับ อาจารย์หมูฮะ ใครมาก็ต้องเจอเขานะที่นี่
ไม่เจอหลังๆเนี่ยไม่เจอ
มาชายฝั่งฮะเดี๋ยวนี้ไม่เจอแล้วฮะเขารู้ตัวแล้วครับ ปลาไม่กินนี่กลับบ้านครับ
นี่ครับ
ไปครับเพื่อนๆเดี๋ยวเดินไปข้างหน้าก่อนเจอนะครับ ถึงแล้วครับเพื่อนๆถึงแล้วครับ เดี๋ยวเรามาลองเช็คกันตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปหัว วันนี้เหยื่อที่เลือกใช้ครับ YJ ครับสีชมพู15 กรัมครับเบ็ดเบอร์12ครับ น้ำเช้ามากเลยวันนี้ แดดจะไม่ออกเลยครับ เรามาดูกัน จะมีปลาไหมฮะ มาตกให้หายคิดถึงนะครับเพราะว่าเพื่อนๆสอบถามกันเข้ามาเยอะครับ ผมไม่ค่อยมีเวลาว่างครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองดูกันนะ โหวันนี้น้ำแรงครับ พายุมันจะเข้าด้วยครับวันนี้ แต่ผมก็มาครับ น้ำแรงมาก จาก15 กรัมน่าจะเป็น20ครับเนี่ยดูทรงแหละ คลื่นมันน้ำแรง ลองเคาะดูก่อนครับ เผื่ออาจมีตัวกินใกล้ๆครับ ดูไม่ดีเลยครับ อ้าวปลากัดแล้วครับ ปลาเล็กปลาเล็ก ปลาเล็กกัดครับ ปลากัดแล้วปลากัดแล้ว กัดไม่อยู่ครับ <coughs> ปลากัดแล้ว เดี๋ยวเรามาลองเคาะใกล้ๆกันหน่อย กี่ปลากัดแล้วนะครับ ตีไม้แรกถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับปลากัด ตีไปใหม่ครับซ้ำ ซ้ำครับ ซ้ำอีกทีหนึ่ง แต่ลมแรงครับ ฟ้าไม่เปิดเลย เอาใหม่อีกทีครับ กี่ปลากัดแหละ โดนแล้วพี่หมู ไม่สู้เลยว่ะ โอ้ยสู้แล้ว ป๋า ต้องเปลี่ยนสีเหยื่อเงาเงาหน่อย แม่งกินเลย น่าจะเกี่ยวข้างมาเงี้ย เกี่ยวข้างมาแล้วครับตัวแรกแต้มแรก เรียบร้อยครับตัวแรกของเรา ใสสวยเลยครับ กิฟเลยนะ ตัวนี้ ใสสวยครับ ตัวแรกโอ้ตัวมีไซส์เลยอะ เพื่อนฝากไว้ด้วยครับ PJ 01ปลาหายากคนเนี้ย เป็นปลาโทนนี่ เป็นปลาโทน
ปลาโม่งมันกินนะไม้นอกไม้มาก
เนี่ยเป็นปลาโทนเงี้ย นานๆตัว หางดำอ่ะ ปลาหางดำเลย ปลาแล้ว ปลาอะไร
เราเนี่ย
โห เปลี่ยนเหยื่อแม่งกัดเลยเหรอ ฮะ
เปลี่ยนเหยื่อปุ๊บกัดปั๊บเลย
โห ทำขึ้นมา เริ่มมาแล้วดิ มีไซส์เปล่า โอ้ยมีไซส์ด้วยอะ อุ้ยเฮีย อุ้ยเฮีย โห ไปได้ไงเนี่ย โอ้แม่งโคตรหมานเลย เว้ย
ลอยมาแล้ว
กัดอยู่คนเดียวเนี่ยวันนี้ ไม่ได้ไงวะ โคตรหมาน นี่มาที่หลังนะเนี่ย
มาทีหลังเลย
โหทู่ทู่โหทู่ทู่ ไปยกดีเดอร์เดี๋ยวรถ ไป อีกตัวหนึ่ง ใครแม่งทำสายขาดไปวะ น่าจะหมดม้วนนะไอ้เหี้ย อุ้ย นี่ไงอินซีเนี่ยดู นี่ไงอินซีเนี่ยดูดิ นี่ไงอินซีเนี่ยดูดิโหย
มึงโดดไม่เกรงใจกูเลย
ดูดิเนี่ยมันมาไล่กัดลูกปลาเนี่ยเพื่อนๆโอ้โห
มีดิ
เอาขึ้นมา โอ้
สองที
แม่งหมานจัด
โคตรหมาเลยว่ะ
วันนี้วันของน้องอ้าวลูด
อยู่
ตัวเล็กตัวเล็กไม่ใหญ่มาก
ว่าโดดอยู่นู่นไม่เหรอนะโดดอยู่นู่น
นี่มานี่มานี่มานี่นี่แล้ว
ความ
โอ้วันนี้มันโคตรหมานเลย วันนี้ยังยกให้บอลนะวันนี้ สุดยอด
โอ้ยโดดอยู่นู่นเว้ยอะไรซี
กระพงอะซีละ ต่อไปมันนี่เอากระพงให้น้องก่อนไอ้นี่กูเราก่อนคนฟิต ไอ้ตัวสวยจัดขึ้นมา ดูดิ ตัวแม่ง 7-8 ขีดอะ
หนา
นี่
โลนึง
นี่
3 ตัวโลแล้ว
เฮ้ย ปลาแล้วมีตัวว่ะ โอ้มันกัดดีว่ะ
ไอสัตว์ไม่ใช่อินทรีใช่ไหม
ไม่ใช่หรอก
เฮ้ยมีไซส์นะ
มีไซส์
มีไซส์อยู่นะ
เกี่ยวหรือเปล่า
น่าจะเกี่ยว
อยู่ข้าง
แต่มันเหินนะ
อินซีนี่ฟอร์มูล่าวันไปแล้ว ขาดไปแล้วด้วยไม่ใช่อะไรหรอกถ้าอินซี
ถ้าเกี่ยวข้าง
เกี่ยวห่าง เพลินเลยถ้าเกี่ยวห่างนะ
วันน้ำอย่างนี้
มีสิทธิ์
ตัวเราไปขึ้นในคลองนะ
ไม่หรอก ขึ้นตรงนี้แหละ
ได้อยู่
มาแล้ว
มีไซส์ เห็นเปล่าแม่
เห็น
ร้าน
มันขึ้นมา อุ้ยดันโลแน่เลยว่ะ
เออ
น่าจะเต็มปากนะเนี่ย
ให้มันเล่นเลยต้อง แถวนี้เสี่ยววะ
เรียกกระพงเปล่าบอล
ไม่ใช่พี่
ยังไง ไอ้กดเปล่า
ตอนนึงโดนหินอยู่โอ้ยหลุดแล้วหลุดแล้วหลุดหินแล้ว ไอ้เหี้ยมันตื้อจังวะ
มันแปลกๆนะเนี่ย
ลื่นนะ เออ เบรกอ่อนๆหน่อยนะข้างในเนี่ย
อ่อน อ่อนมากพี่ ผงเหรอวะ
พงเปล่า
กระพงไซโลนะ
ถ้าไอ้กดมันสะบัดหัวไปแล้วอ่ะดิ
พี่มันแปลกๆแล้ววะ พี่ว่ามัน ถ้าเป็นกูเรานะมันน่าจะขึ้นแล้วอะ
กระพงไซโลป่ะ
แล้ว2-3 โลน่าจะได้มีสิทธิ์เนี่ยเที่ยพาเข้าไป ลองต่อหินเลยเนี่ย ไม่นั้นก็อังเกยอะ
ผมว่าพงละ
ไม่อะถ้าวิ่ง
น่าจะกระพงนี่แหละ
ได้ถ้าวิ่งเนี้ยไม่ใช่นี่หรอก
นี่ ว่าอยู่มันแปลกๆไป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 
เดินดีกว่า
ระวังลื่นนะบอลระวังลื่นนะ
ไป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 แป๊บนึง ไปไปไป มันแปลกๆอยู่ ว่าอยู่มันแปลกๆวิ่งไม่น่าเหมือน ไปเลย
บายสัตว์วันนี้กูช็อป 30แล้ว
พี่โอ
เดี๋ยวแป๊บ
ไปจับปลาให้น้องหน่อย
ค่อยๆเล่นไปเลยไม่เป็นไร
รีบ
เบรกหวานๆไหม
หวานมากพี่
ถ้ามันออกข้างนอกได้ให้มันออกไปเลย
ให้มันเหนื่อย
เฮ้ยอะไรวะ ไอ้ซาก
โอ้โถ
อย่าขาดเนอะ
ไอ้เหี้ยซัก
ไอ้ซากนี่หางเหลืองๆเลย
โธ่ เดาผิดหมดเลย
เออ
ไม่เป็นไรซักไอ้ซัก เล่นไป
ไอ้สาก
สาก
ฮะ สายคล้องตรงไหนวะใช่ สายคล้อง gripper ห้า
เกี่ยวข้างแน่เลยว่ะไม่นั้นก็โดนเต็มข้อ
หน้าเต็มปากเลย
ล่ะ
มันเอาหัวทิ่มลงไปแล้วเมื่อกี้
รู้ตัวแล้ว
รู้ตัวแล้วปลาอะไรอะ
รู้ตัวก็วิ่งยาวแล้วคราวนี้
ว่าแล้วมันแปลก
เข้าได้ป่ะ
ๆได้เดี๋ยวมาแปะหน้านี้แหละ
ต้องโดนไม่ใช่อินซีเหรอ
เล่นให้เหนื่อยเลยบอล
อินซีห่างเรื่องนี้
ไม่ต้องรีบ
สวยเลย
อินทรีขึ้นมาห่างเหลืองเลย
เกี่ยวข้างดิ
ฟันเหยินมาเลยแหละ
เกี่ยวข้างว่ะ
ไม่แน่ใจมองไม่เห็นเลย
น่าจะเต็มปาก
ปากอะ
พวกหัวมันกดลง เดี๋ยวให้บอลจูงมาหน่อยไม่ต้องเรื่อยเรื่อยเรื่อยไม่
ยอมแล้วยอมแล้วมา
ไหนกำลังกินเลย
ต้องรีบ ถ้ามันวิ่งให้มันวิ่งอีกหน่อย เนี่ยเต็มปากเลยเต็มสามทางเลย
ล่ะ
เต็มทุกตัวแหละเบ็ดอะ เฮ้ยนอน
เรื่อยเรื่อยเรื่อยไม่ต้องรีบ
งัด
มาแล้ว หวานเจี๊ยบ
แปะคราวนี้ได้ไหมบอล
มานี่มานี่
หมดแล้ว
เรื่อยเรื่อยเรื่อย
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เดี๋ยว
2 โลได้
อุ้ยเกือบขาด
เฮ้ยบอล
2 โลกับ3 โล
เขาเกือบขาดเนี่ย มาพอให้เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
มาพอให้เฮ้ย
เรียบร้อย
3 โล
เปิดหน้ารอบแล้วบอล
ประมาณ
เปิดแล้วครับพี่
ไป
ขอบคุณคร
นี่คัรับ
บขอบคุณครับ
รอด
ครับ
เฮ้ย gripper ไอ้นั่นเกี่ยวข้างล่างนะทั้งสองตัวเลยนี่ว่าสาม
ว่าเปิดกล้องอยู่นี่ว่า มันแปลกๆอ่ะ เปิดกล้องอยู่ไม่ใช่ปลากระพง ปลากุเลานี่แหละพี่
ข้างตัว
มันวิ่งอย่างงี้วะ กูเหรอ มานี่แล้วกูเหลา โหกูเราไซส์สวยอีกแล้ว โอ้ยเชี่ยกัดสองตัวเลย จริง
จริงป่ะ
นี่อ่ะ บอลจะพึ่งมานะเดี๋ยวถ่ายรูปพี่หน่อยดิ
ไอ้เหี้ยทำไมมันไม่กัดกูอย่างงี้บ้างวะ
เนี่ยได้สองตัวเลยบอล ไอ้เหี้ยน่าจะไม่มีใครเคยตกได้นะแบบเนี้ย ดูดิบอล ดูพี่ดิ
ตัวใหญ่ด้วย
ไอ้เหี้ย ดู เป็นไง
ตรงไหนอ่ะ
เอาลงตัวหนึ่ง
เอาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เหี้ยดูดิตัวใหญ่ด้วย กัดสองตัว เอออะดูเถอะอะ
แม่งเต็มปลาดิ้นคันนี่
กัดสองตัวเลยอะ เหี้ยตัวยังใหญ่ ดูดิ เฮ้ยบ้าน ไอ้เหี้ยกัดสองตัวเลย จะถามไม่ได้
ต้องให้ถามนะโดดโดดโดด
ไปดีนะ
วิ่งวิ่งด้วย
โคตรตื้อ กระโดดเกี่ยวไง
น้ำด้วยป่ะ
มันกระโดดเกี่ยวกี้นี้ รู้ว่ามันนั่นก็ปลาใหญ่กัดเนี่ย มานี้แล้ว แม่งโคตรตื้อเลย กีมกระโดดเกี่ยวไงน่าจะกระโดดเกี่ยว โอ้โห อะไรวะเนี่ยปลา อะไร บอลเดี๋ยวพี่เลยเนาะ พี่พนุนนะ เฮ้ยมันแปลกๆวะ ไม่รู้ ไม่ใช่ดิ
เกี่ยวข้าง
เกี่ยวข้างนี่แหละ
โดดแล้วอ่ะ
กี้มันกระโดดแล้วอะ ไม่นั้นปลาใหญ่คาบอะมีอยู่สองอย่าง
ผมคิดว่าเกี่ยวข้างแล้ว
เกี่ยวข้างเนี่ยเห็นไหมล่ะ
เห็นไหม
เกี่ยวข้าง
ลองหลุดด้วย
ปั๊บเนี่ยเกี่ยวข้างโธ่หลุดพอดี อีกตัวหนึ่ง อีกหนึ่งแต้ม ไป กินเงียบว่ะตัวเนี้ย กินเงียบ
ทีเดียวว่าตัดจะเปลี่ยนเหยื่อกินจะง้างอ่ะ
ได้
ใช่ง้างเอาโดนปลาละ
กินเงียบ กินแบบไม่รู้สึกเลยกินเงียบ ไอ้ตวงแล้ว เอา โธ่สวยจัด ดูดิมันกินเงียบบอล นี่ กินเงียบ
นี่น้ำตายังไม่ได้ทำไมมัน
นี่กินต่อไอ้จุด ไอ้ข้างจุด
ออกเปล่าลากออกเปล่า เหินไหม
เอาขึ้นมา เดี๋ยวขึ้นมา
ถ้ามุดใจจุดถ้าเหินก็
ตื้อว่ะไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ติดข้างหมดเหรอ อุ้ยมันปลาใหญ่เนาะ
ไอ้เหี้ยพงแน่ไอ้สัตว์
พี่หมูไปเก็บมาหน่อยดิ
เหมือนคราวที่แล้วเลยอะ
วิ่งไหมเขาอีกแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเฮ้ยทำไมมันนิ่งงั้นนะ
เข้าอะไรวะ
สายแน่เลยมันเข้าสายบอลลองลูกปะ
โอ้ยเหี้ย
นิ่งไปเลยอะ
เมื่อกี้วิ่งอยู่นะ เอา
ไป มาแล้ว
ปลาไม่ติดอะไรหรอก
มันมีสายขาดอยู่เดี๋ยวแป๊บนึง
มันวิ่งออกไหม
ออกเมื่อกี้ออกถ้าผมปล่อยหย่อนอะวิ่งเลย
เออเดี๋ยวไป
แต่พอดึงอะมันตึงอะไรวะ
ดึงสายนั่นบอลมันมีสายขาดอยู่
ไปเลยแล้ว
อะไรวะเนี่ย
ปีศาจ
เดี๋ยวมันก็หลุด อัดเนิบๆนะ
ว่าโดนสายเบ็ดบอล
สายเบ็ดใครพี่
มันมีสายขาดอยู่ไง
ไม่รู้
น่าจะใช่แต่ปลาแน่ๆตอนแรกตื้อเหมือนกัน
ค่อยๆค่อยๆน่ามันจะออกเออ
เนี่ยเห็นไหมถ้าผมปล่อยหย่อนอะ
ค่อยๆนั่นมา เนิบๆมา
เอาไม่ไปเอาไม่มาเลยพี่
ไอ้อินทรีกระโดดนู่นนะ เห็นป่ะ
อีซี่เหรอ
เออ
เอาไม่มาเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่แต่ถ้าปล่อยหย่อนนะมันวิ่งได้อยู่
เดี๋ยวกระโดดมั้ง
อินทรีโคตรดีเลย
เออว่ะดื้อไปเลย
เดี๋ยวปล่อยหย่อนนะมันก็วิ่งตึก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 
โดนอะไรเปล่าบอล
ครับ
โดนอะไรเปล่า
โดนแน่ๆ
มันน่าจะโดนถุง
ติดอะไรไม่รู้อ่ะ
สายน่าจะสายขาด
โดนถุงโดนขยะเพราะว่ามันมีปลาติดแหละ
ใช่
อินทรีกระโดดอีกแล้ว
เออหลุดไอ้สัตว์
หลุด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 เอางานขึ้นมา
ตัวน้อยเดียวแหละ
ไอ้จุดก็กูเล้า อินทรีตัวสวยจัดแหละ
พรุ่งนี้
กระโดดดีมากแค่ฟังตอนนี้
ลางานแล้ว
ไหนมันรวบรวมกับพงแล้ว
ไอ้จุด
น่ะเห็นไหมไอ้จุด
นี่เอาสายมาแล้วเนี่ย
โอ้สวย
เออน่ะสาย
ดึงสามขึ้นมาด้วยเลย
เอาขึ้นเลย
ขาดเหรอ
จุด กะไว้แล้ว ไอ้จุดกิน ยกขึ้นมาโชว์ดิ นี่จุดครับนี่ครับเราใส่ถุงกลับบ้านครับวันนี้ ปลาที่ได้ครับเพื่อนๆหมายชะอำนะฮะ นี่ฮะ ผมมาตกให้แล้วนะฮะ เห็นเพื่อนๆเรียกร้องกันมาว่าผมหายไปไหนฮะ นี่ครับหมายชะอำครับโน่นฝั่งนู้นฝั่งหมึกครับ นี่สารแดงครับ นี่ครับผลงานวันนี้ครับ ดูเอาครับปลาในถุงประมาณนี้ครับเพื่อนๆ โอเคนะครับ ฝากผลงานไว้ด้วยครับ แล้วก็เหยื่อจากกูซ่า แล้วก็ตัวเบ็ดวัยรุ่นชายฝั่งครับ